รีไฟแนนซ์รถยนต์ที่ยังผ่อนไม่หมด SCB ช่วยได้ ต้องการเงินสด เปลี่ยนรถเป็นเงิน รถยังมีขับ
ด้วยอัตราดอกเบี้ย
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี สินเชื่อรีไฟแนนซ์จากธนาคารไทยพาณิชย์รับเฉพาะรถยนต์ที่ยังอยู่ระหว่างการผ่อนชำระ รวมถึงรถที่ผ่อนหมดแล้ว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเงินสดหมุนเวียน หรือลดค่าใช้จ่ายต่อเดือน โดยขยายระยะเวลาผ่อนชำระ เพื่อลดยอดผ่อนต่อเดือน เป็นการรีไฟแนนซ์สินเชื่อจากไฟแนนซ์อื่น โดยทางเราจะเป็นผู้มอบอำนาจให้ SCB ปิดบัญชีเดิม และโอนเล่มทะเบียนมาที่ SCB แทนเรา เราก็จะได้รับเงินก้อนจากส่วนต่าง หลังจากย้ายไฟแนนซ์มาแล้วครับ จุดเด่นของสินเชื่อ อนุมัติวงเงินตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง ห้า ล้านบาท วงเงินสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมิน แต่จะต้องผ่อนไม่เกิน เจ็ดสิบสอง งวดหรือ หก ปี แต่ก็มีให้เลือกผ่อนสูงสุดที่ แปดสิบสี่ งวดหรือ เจ็ด ปี แต่วงเงินที่จะได้รับก็จะลดลงครับ หลังจากปิดหนี้กับไฟแนนซ์เดิมแล้ว เราก็จะได้รับเงินส่วนต่าง มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับวงเงินที่เราขอไปด้วยครับ เพราะบางคนต้องการแค่ลดค่าใช้จ่ายต่อเดือน ก็จะได้ส่วนต่างไม่มากครับ ระยะเวลาในการรับเงินหลังอนุมัติ กรุงเทพและปริมณฑลภายใน สาม วันทำการ ต่างจังหวัดภายใน สี่ วันทำการ ไม่นับวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ จังหวัดที่ขอสินเชื่อกับ SCB ได้มีดังนี้ กรุงเทพและปริมณฑล สมุทรปราการ นนทบุรี ปทุมธานี ต่างจังหวัด อยุธยา นครปฐม ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครศรีธรรมราช สงขลา นครราชสีมา อุบลราชธานี อุดรธานี ขอนแก่น SCB รับรีไฟแนนซ์จาก เก้า แห่งดังนี้ หนึ่ง
ธนาคารทีเอ็มบีธนชาต
สอง ธนาคารกรุงศรี สาม ธนาคารเกียรตินาคิน สี่ ธนาคารทิสโก้ ห้า กรุงไทยลีสซิ่ง หก ลีสซิ่งกสิกรไทย เจ็ด เงินติดล้อ แปด โตโยต้าลีสซิ่ง เก้า ฮอนด้าลีสซิ่ง เอกสารที่ใช้ในการขอสินเชื่อ เอกสารยืนยันตัวตน สำเนาบัตรประชาชน หรือบัตรข้าราชการรัฐวิสาหกิจ เอกสารยืนยันรายได้ พนักงานประจำ สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุด หรือหนังสือรับรองเงินเดือน และสำเนาบัญชีเงินฝากย้อนหลัง สาม เดือน เจ้าของกิจการ สำเนาหนังสือจดทะเบียนห้างหุ้นส่วน จากกระทรวงพาณิชย์ และสำเนาบัญชีเงินฝากย้อนหลัง หก เดือน บัญชีเงินฝาก สำเนาหน้าสมุดบัญชีสำหรับโอนเงิน เงื่อนไขรายได้ผู้สมัคร บุคคลธรรมดา รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป วิธีการสมัครสินเชื่อผ่านมือถือ หนึ่ง ไปที่ใต้คลิปวิดีโอ สอง กดที่เพิ่มเติมหรือคอมเมนต์ สาม ตรงรายละเอียดคลิปหรือคอมเมนต์ปักหมุด คลิกที่ลิงก์สมัครลิงก์สีฟ้า ก็จะเข้าสู่หน้านี้ครับ สี่ กรอกชื่อนามสกุล เลือกจังหวัด กรอกเบอร์โทรศัพท์ อีเมล ไอ ดี ไลน์ เลือกยี่ห้อรถ รุ่นรถ กรอกปีที่จดทะเบียนรถเป็นปีคศ กรอกยอดสินเชื่อคงเหลือ หรือยอดหนี้ที่เรายังเหลืออยู่เท่าไหร่ก็กรอกไปครับ ห้า กดติ๊กถูกข้าพเจ้ายินยอมให้ติดต่อกลับ หก กดติ๊กถูกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ เจ็ด กดส่งข้อมูล หลังจากกดส่งข้อมูลเสร็จก็จะเข้าสู่หน้านี้ครับ สินเชื่อรถ SCB Refinance ได้รับข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่ให้ความสนใจในการสมัครสินเชื่อ scb Refinance ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสุขให้แก่ท่าน ทางบริษัทจะติดต่อกลับหาท่านเพื่อให้บริการข้อมูลเพิ่มเติมโดยเร็วที่สุด สรุปนะครับ สินเชื่อรีไฟแนนซ์รถยนต์ scb เป็นที่นิยมค่อนข้างมาก ซึ่งเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการเงินสดหรือลดค่าใช้จ่ายรายเดือน ด้วยเงื่อนไขที่ยืดหยุ่น สายผ่อนขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านผ่านพ้นสถานการณ์อันยากลำบากนี้ไปด้วยกันนะครับ หากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ